เป็นพิธีกรนะคะ นอกจากได้พูดได้เงินได้ฝึก skill Public Speaking แล้วนะคะ ได้อะไรอีก จริงๆมองจะบอกว่าการเป็นพิธีกรเนี่ยมันได้ประโยชน์เยอะมากเลยนะในสายอาชีพนี้ คือเราจะได้ความรู้รอบตัวเยอะมากและที่สำคัญคือได้เที่ยวค่ะทุกคน <laughs> ให้ดูค่ะ วันนี้เรามากันที่ระยองนะคะ งานของทททค่ะ มา road trip กันจะไปกันที่จันทบุรี แต่ว่ามีการมาแวะเยี่ยมชมก่อนนะคะ เรือรบหลวงประแสของจังหวัดระยองค่ะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าอาชีพพิธีกรอ่ะเราจะได้ท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลาต่อให้ไม่ได้เป็นพิธีกรท่องเที่ยว และการท่องเที่ยวเนี้ยมันจะทำให้เราได้เติมความรู้รอบตัวเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อย่างเช่นวันนี้ปองก็เพิ่งรู้ว่าเรือลำเนี้ยเป็นเรือที่เขาใช้ในการรบนะคะ ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้แล้วไทยเนี่ยเราก็ส่งราชนาวีเข้าไปร่วมรบด้วย นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลียังดีอยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆเราก็มีการส่งทหารเข้าไปด้วย นอกจากนี้นะคะ การเป็นพิธีกรเนี่ยมันก็ยังทำให้เราได้เดินทางท่องเที่ยว ถ้าใครเป็นสายชอบท่องเที่ยวสาย adventure สายผจญภัยเนี่ยน่าจะเหมาะน่าจะชอบกับอาชีพนี้ค่ะ